รีวิววิปครีมดองกิกินกับอะไรอร่อยสุด อันแรกถังหูลู่ทุกคนถังหูลู่มันซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้มันแอบละลาย <laughs> อร่อยนะ มาลององุ่นกันบ้างสตรอเบอรี่7เต็ม10 ถ้ามันกรอบมันน่าจะอร่อยกว่านี้องุ่น10เต็ม10 ต่อไปผลไม้เคลือบ white choc เอาเป็นบลูเบอรี่ก่อนกันแล้วกันนะทุกคนนี่นะ กับบลูเบอรี่นี่ว่ายังไม่เข้าขนาดนั้นมาลองสตรอเบอรี่กันบ้าง เน้นๆ อันนี้ให้เลย10เต็ม10 ต่อไป เมลอน7คะแนน คือมันไม่ได้ไม่อร่อย แต่ว่าเมลอนอันเนี้ยมันไม่ค่อยหวานขนาดนั้นอะมันได้แค่กรอบ เหมือนแตงไทยบ้านเรามากกว่า สุดท้ายนะคะ เราจะมาลองเมนูน้ำกันบ้าง ไม่รู้เข้ากันไหมแหละ แต่ว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้และการทดลอง คือดูดีเลยล่ะ เข้ากันมาก ไม่น่าเชื่อ สิ่งเนี้ยเข้ากันมาก ใครลองไปกินตามแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะว่าอันไหนอร่อยสุด